เอาใหม่เอาใหม่ <laughs>
เออ <laughs> โอ้
มาถึงใหม่นะคะ นี่เป็นการสัมภาษณ์ผู้ร่วมเดินทางนะคะคุณป้านี่เรารู้จักมานานแล้วเป็น
เออ
แม่ค้าขาย
แม่ค้า ไก่ย่างส้มตำ
อะไรนะ ไก่ย่างส้มตำอร่อยมากนะคะ
ข้าวแกงอะไรพวกเนี้ยทำหมดอ่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยก็มอบ
พัดละ
มรดกให้ลูกแล้วใช่ไหม
อ่า จ้า
แล้วก็วันนี้เต็งก็เลยมาทัวร์บุญกันอย่างนี้นะแต่งชุดขาวนี่
ใช่
บุญไม่บุญสังเกตจากชุด
โอเคเดี๋ยวก็ออกแล้ว
นะคะ แล้วทั้งทานเจไหมตอนนี้
ทานอยู่มื้อเช้ามื้อหนึ่ง
ทานเจอยู่ อ๋อมื้อเช้ามื้อหนึ่งนะคะ
จ้า
รู้สึกยังไงคะวันนี้มา
สบายดี
สบายดี ปีหน้ามาอีกไหม
มาถ้ามีโอกาสก็จะมาถ้าสุขภาพแข็งแรงก็มาได
<laughs> นะ
้
แล้วป้ามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไหม
มีอยู่
เป็นอะไรเอ่ย
อะไรนะความดันสูง
ความดันสูงเหรอ
ไขมันเมื่อวานนี้ก็ไปวัดที่นั่นแหละที่
หนูเป็นความดันทุรังสูงนะหนูจะใกล้เคียงกับป้าไหมเนี่ยคนละโรคใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ เออ แต่เมื่อวานนี้ไปวัดรู้สึกมันต่ำละ 30
<laughs> ต่ำแล้วใช่ไหม
เออ30 40
เดี๋ยวลง เดี๋ยวไปทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะต่ำมาเข้าสู่ เขาเรียกปกตินะค่อย
ปกติเนี่ย <laughs> จ้า
อย่าลืมไปอธิษฐานขอพรนะคะให้พ้นโรคพ้นภัย
จ้า
ปีหน้าจะได้มาทำบุญกันอีก
ขอให้สุขภาพแข็งแรงก็ภูมิใจมากแหละ
จ้าจ้า ปีนี้เท่าไหร่แล้วเอ่ย
77
77อ๋อเลข7ทั้งนั้นเลย
เออ
วันนี้ ตายละ
เลข7ทั้งนั้นเลย
17ทั้งนั้นเลยนี่นะ
<laughs>
เอาละค่ะนี่ก็เรียกว่าถ้ายังคันนี้รวมแล้วก็พันกว่าแล้วนะ
ใช่ ใช่
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
มาจ้า